ออมสุชา เปิดใจเรื่องรักทั้งน้ำตา เคยเกือบเลิก แอมพิธาน เพราะนิสัยตัวเอง ออมสุชานางเอกสาวมากความสามารถพร้อมเปิดใจแบบหมดเปลือกในรายการ Club Friday Show ผลิตโดยเช้ง สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึงเรื่องของ หัวใจ แบบทุกซอกทุกมุมบทเส้นทางการเรียนรู้กับคำว่า รัก ที่ไม่ประสบผลสำเร็จมาจนถึงความรักในปัจจุบันที่ทำให้ชีวิตเปลี่ยนไป เป็นคนที่เอาแต่ใจจริงไหม เอาแต่ใจมากเลยค่ะ เราทำตัวเองเหมือนเป็นพระอาทิตย์เลยค่ะที่ทุกอย่างต้องหมุนรอบตัวเราขี้หึงนี่สุดๆเลยค่ะรักเหมือนคนบ้าเคยคบกับคนที่เป็นนักแสดงเหมือนกัน แล้วมันอาจจะต้องมีฉากเลิฟซีนต้องไม่ได้เลยค่ะ แต่ตัวเองก็เป็นนักแสดง ตัวเองทำได้ไงคะออมเป็นคนที่ชอบใช้จิตวิทยากับคน ยิ้ม มันต้องดักเป็นผีบ้าคนที่เราเคยคบเขาบอกว่าการที่คบกับเราเขาไม่รู้ว่าจะเหยียบกับระเบิดตอนไหน เป็นศูนย์รวมของความฝันร้าย หัวเราะ ความรักที่เป็นความลับของออมสุชาคือ ความรักที่เกิดขึ้นกับออมอยู่ในช่วงที่ทำงานแล้วจะเปิดเผยไม่ค่อยได้ทุกมากจริงๆคบกันเราจะไม่ถ่ายรูปด้วยกัน เราจะไม่ติดตามกันไปไหนมาไหนด้วยกันน้อยมาก ถ้าดูหนังก็เข้าคนละรอบ นั่นหมายความว่าแฟนเราจะปรากฏตัวหรือมีตัวตนไม่ได้ ไม่ได้เลยค่ะ จุดเริ่มต้นที่ทำให้มาเจอกับความรักปัจจุบัน มาเจอคนปัจจุบันเขาบอกทางรุ่นพี่ที่สนิทมาว่าชอบเราเหมือนเราไม่ได้รู้จักเขาเหมือนเราไม่ค่อยกล้าคุยกับใครที่เราไม่เคยเจอ จนได้มาเจอกันจริงๆในงานอีเวนต์แต่พอเราเจอตัวจริงเราก็รู้สึกว่าเขาน่ารักดูสุภาพก็แอบปิ๊งอยู่ ยิ้ม พอดีว่าในงานมีเพื่อนเราที่อยู่ในงานด้วย ก็มาบอกกับออมว่าออมอยากลองคุยกับพี่แอมไหมฉันรู้สึกว่าเธอน่าจะเข้ากันได้ บังเอิญว่าเขาเป็นแฟนเก่าของคุณแอม เกิดอะไรขึ้นที่เกิดเหตุการณ์ที่เกือบเลิก เราตั้งใจแล้วถ้าเราคบกับคนใหม่เราต้องเป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีขึ้น แต่ก็มีบ้างที่เวลาเกิดอารมณ์ขึ้นมา แต่ก่อนออมจะเป็นแบบนั่งอยู่บนรถก็เปิดประตูลงหรืออยู่ที่บ้านเดินออกไปริมถนนเล่น เอ็ม วี แต่ตอนที่คบกับพี่แอมมีหนึ่งครั้งโกรธมากโกรธมากจริงๆเดินออกนอกบ้านเขาก็ตามไปนิดนึงแล้วก็ถามว่าจะไปไหน เราก็บอกว่าจะเดินกลับบ้านเขาก็บอกว่าถ้าจะกลับบ้านก็กลับดีๆเดี๋ยวพี่ไปส่งถ้าไม่อยากคบกันแล้วเราก็คุยกันดีๆได้อย่าทำแบบนี้มันอันตราย คือเราเห็นสายตาเขารู้สึกเขาเอาจริงไม่ง้อเลย ยิ้ม แล้วก็บอกกับเขาว่าเราไม่ยอมแพ้หรอกคือตอนนั้นก็ยังงงกับคำพูดตัวเองอยู่เลยว่าไม่ยอมแพ้อะไร ความรักในตอนนี้เป็นยังไงบ้าง ตอนนี้ชีวิตรักของออมพยายามจะอยู่กับความสงบ เพราะเรารู้สึกว่าความสงบเป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่จะช่วยประคับประคองกันไป คือเขาทำงานหนักออมจะไม่ทำให้เขาเครียดไปมากกว่าเดิม ความรักเปลี่ยนออมไปเยอะมาก น้ำตาคลอ อัปเดตเรื่องราวชีวิตและเรื่องราวความรักของออมสุชาพร้อมมาฟังเรื่องราวความรักที่เป็นความลับพร้อมกันในรายการ Club Friday Show วันเสาร์ที่ สิบแปด พฤษภาคมเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาทางช่องวัน สามสิบเอ็ด